มือ bye bye อ่ะ อ่ะเสียงดังๆเลยพีพีกับบิวกิ้นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยคนนี้น่าตลอดอยู่เหมือนกันนะเออ อะไร ทำไมอ่ะ
แม่คนไปเตะบอลด้วยกัน
เอาเหรอ ได้เตะบอลเฉยๆนะไม่ต้องเตะคนแก่นะเธอ สวัสดีค่ะ สำหรับ mechanic ในการชิมนะคะ ทุกคนมาถึงเนี่ยก็สามารถที่จะสแกนเอามือถือสแกนไปที่ คิว อาร์ code แล้วก็ชิมแล้วก็ร่วมโหวตเลยว่าถูกใจฝั่งไหนมากกว่ากัน A หรือ B เป็นไงบ้างเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยครับอันนี้เอไปแล้ว
A ไปแล้ว A ไปป๋องจ้ะเยอะที่สุด
ที่มากสุดก็คือแพ็คยาแบบคนเดียวทันรอบรอบรอบเดียวกระปุกหนึ่งเลย
โอ้โห
กินมันเหมือนเปิดแล้วกินเพลินๆแล้วก็หมดเลย
เราเคยหมดแล้วคว่ำกระป๋องเคาะใส่ฝ่ามือแล้วเลียไหมจ๊ะ
เคยแบบมันจะเป็นผงๆก็กรอกกรอก
เออ อ๋ออย่างนี้เหรอเออ
กรอก
กรอกเอา
ซึ่งดูดูดีกว่ากันมากดีกว่าเทจากมือและเลียมือนะจ๊ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ทั้งคู่ทั้งคู่ได้ทำการโหวตไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะคะซึ่งก็เป็นสองคะแนนสุดท้ายนะคะสำหรับการโหวตในเอ่อ Taste LaysStax Taste Challenge ซีซั่นสองนี้เพราะฉะนั้นนะคะคุณยายขออนุญาต ปิดโหวตนะคะ อ่ะระหว่างทีมงานทีมงานกำลังเอ่อรวบรวมคะแนนเดี๋ยวพูดคุยกับน้องก่อนนะครับเป็นไงบ้างปีนี้เป็นปีที่สองที่เรากลับมาเป็นเซตที่สองที่กลับมาร่วมงานกับ
ได้ครับ
Lay's Stax ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ
ก็ดีดีใจมากครับแล้วก็รอบนี้ดีใจที่ได้มาเจอกับทุกคนในในตรงนี้ด้วยเพราะว่ารอบก่อนจะเป็นไลฟ์รอบนี้ก็รู้สึกสนุกแล้วก็มีแบบพลัง cheer up เยอะขึ้นแล้วก็ยังสนุกทุกครั้งที่แบบเหมือนว่าได้ลองทำ Taste Challenge อะไรอย่างเงี้ย
ของพี่พี่แล้วครับลูก
คือดีใจอยู่แล้วครับผมเราร่วมงานกับเลเนี่ยหลายแคมเปญแล้วทุกๆแคมเปญรู้สึกประทับใจทุกๆครั้งเลยครับผมแล้วก็ครั้งนี้พิเศษสุดๆด้วยมาเจอผู้โชคดีด้วยแล้วมาเจอทุกคนด้วยครับ
เธอเธอเธอเสื้อแดงเธอเสื้อแดง เธอชอบพีพีบิลาบิวกินแล้วเธอชอบ Lay's Stax ได้ไหม
โอ้โห
อ่า ดี
วันนี้วันนี้ได้โหวตไหมยัง
เสียงเริ่มหายเสียงเริ่มเนาะ
เสียงใช่เสียงช่วงช่วงท้ายมีการเหินนิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรนี่เอาเนี่ยแฟนๆนอกจากเขาแบบรู้ว่าเขามารักเราแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างที่แฟนๆของเราก็รัก Lay's Stax ไปเหมือนกับเราด้วย
ก็
ดีใจครับ
ดีใจอ่ะ
ก่อนก็ได้พี่พี่ก่อนก็ได้
เธอเธอก่อน ดีใจดีใจดีใจที่ทุกคนชื่นชอบ Lay's Stax แล้วก็ชื่นชอบเราสองคนนะครับ
พี่ล่ะพี่พี่ล่ะ
พี่พีล่ะพี่พีล่ะ
เอ้ยของของบิวกิ้นล่ะของบิวกิ้นล่ะ
ของยายอ่ะของยายอ่ะ
อันนี้นะคุณยังกินแบบไหนก็ได้แต่ว่าต้องตำให้มันเป็นผงๆนะเพราะว่าฟันไม่ค่อยดี ไม่ใช่ของบิวกิ้นละช้า
ก็ดีใจที่ทุกคนชอบ Lay's Stax เพราะว่าเราก็ชอบมากเหมือนกันเราก็จะเป็นแก๊งเป็นทีมเดียวกันทีม Lay's Stax
อือหือ อือหือ เออเออแต่ว่า Lay's Stax จริงมีหลายรสชาติ
ครับ
ครับ
รสชาติที่จริง
เท่ากันอยู่ครับ
อือหือ
แล้วก็ความเข้มข้นของรสชาติเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกแผ่นเท่ากันแน่นอน
เออเออเออ ไม่ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก
เก่งไหม
<laughs> แล้วแบบหยิบแล้วไม่ค่อยเลอะมือเลยเนาะเนาะเพราะมันดีมันอร่อยมันเลิศอย่างไรจ๊ะ
ก็จริงๆจะคล้ายๆที่พี่บอกคือ Lay's Stax เนี่ยแผ่นแผ่นจะเท่ากันหมดแล้วเรารู้สึกว่า อ่าเวลาเราเอาเข้าไปเนี่ยมันพอดีคำมากๆเลยมันจะแบบเข้าพอดีรูปปากเราพอดี แล้วก็แบบได้ได้ทีเดียวไม่ต้องกัดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วด้วยความที่มันพอดีกันนะปกติอะเวลาเอามาซ้อนกันใช่ป่ะซ้อนกันมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแต่เรากลับด้านนิดนึงเรามาเล่นเป็นเป็ดก็ได้อะ
อ่า
ยังไงอ่ะ
อ่ายังไงอ่ะ
ขอตัวอย่างหน่อยสิขอตัวอย่างหน่อยสิ
อ่า
เออ
เออแล้วแล้ว
แต่ถ้าแผ่นเดียวแผ่นเดียวมันจะเป็นเป็ดปากเล็กเลยสิถ้าถ้า
มันต้องเป็นสองอัน
แปดแผ่นได้ไหม
เธอเห็นว่ามันฉันปากกว้างขนาดไหนเหรอ เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้ดู
เฮ้ยเป็นเป็ดเลยอ่ะอ๋อ เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ
โอ้ย ใหญ่ทำไปตลอดเลยทำตลอด
จะพูดจะพูดทำไมก่อน
อ่ะ
<laughs>
ให้น้องทำนะ เอานะ
ทำเลย
นี่ก็เชียร์จริงเลย
นี่
ให้ใครทำก่อนพี่พี่เหรอ
พีพี
เขาจ้างมาประกันเนี่ยสามคนเนี้ย
เขารักเขารัก
ยังไม่ได้ทำ ใช่ไหมครับ
ไม่อีกฝั่งหนึงอีกฝั่งเออเออ
ฮะ
เอ้ยนะ
ขอบคุณครับ
พี่พีทำแล้วบิวกิ้นต้องทำด้วยไหมอ่ะ ขออีกหนึ่งอันสิขออยู่ในมือแล้วเหรอฝั่งเดิมฝั่งเดิม
อ๋อขอบคุณครับ
น่ารักนะนี่ชอบเล่นเวลานั่งแบบว่างๆ
โดนัลด์ดัก
เออแล้วก็ถ่ายรูปแล้วเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำแล้วเออ
ยังไงนะ อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อกินเลย
เพราะอร่อยเพราะอร่อยเพราะ อร่อยนะคะอ่ะ เห็นไหมจริงๆจากที่บอกอะไรสแต็กนอกจากอร่อยแล้วนะเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิตเนาะมันอยู่กับเราได้ในทุกๆกิจกรรมที่เป็นความสุขเลยนะคะยังไงขอบคุณ Lay's Stax ด้วยที่ทำให้พวกเรามีความสุขนะคะอ่ะ
โอเค
ตอนนี้ ทีมงานคะทีมงานรวบรวมคะแนนโหวตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ อะไรนะคะ เล่นเกมถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเรารอที่จะรวบรวมคะแนนระหว่างนี้มีเกมมาเล่นกัน
อ่า เกมอีกแล้วเหรอฮะ
รัก อะไรนะ
ผมไม่ค่อยชอบการแข่งขันนะสิ
ไม่เชื่อจ้ะ วันนี้มีเกมมามาให้อ่อทั้งพี่พีทั้งบิวกินแล้วก็คุณยายจะเล่นด้วย
ชักเกยอร์
โอ้โห แข่งกันยังไงวะเนี่ย แข่งกันเหมือนสควิดเกมด้วยใครแพ้ก็คือตกไปชั้นล่างเลยนะจ๊ะไม่ใช่เราจะมาเล่นเกมคำต้องห้าม สนุกมาก แต่ว่าต้องใช้สตินิดนึงนะคะกติกาเคยเล่นไหมเคยเห็นเล่นไหม เดี๋ยวจะมีคำแปะอยู่บนหัวใช่ป่ะของสามคนนะแล้วก็เราจะต้องหลอกล่อให้ฝั่งหนึ่งให้แบบผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเนี่ยหลุดพูดคำนั้นออกมาให้ได้
อ่า
ได้ครับ
อ่า เอ่อภายในสามนาทีถ้าเกิดสามนาทียังตอบไม่ได้เนี่ย ยังไม่มีใครหลุดจะถามว่าคิดว่าบนหัวของเราเนี่ยเป็นคำว่าอะไร
ถ้าทายถูก
ได้สองคะแนน
ถ้าทายผิด
ปิ่วไปเลยตกลงไปที่ลานจอดรถเลย
ตกรอบ
ตกยังไงฮะ
ตุ๊บ ไม่ใช่อ่านะคะถ้าพอแล้วคำมันจะค่อนข้างแรนดอมด้วยอ่ะขอเชิญอุปกรณ์ค่ะ อ่ะของพี่พีก่อน
เราแบ่งยังไงครับผม
นะทุกคนจะมีหนึ่งคำคำนี้แรนดอมหมดเลย
อ่า
อ่าทีมงาน โอ้ยทุกคนเห็นแล้ว
คำว่าอะไร
ทีมงานห้ามบอกนะห้ามบอกนะห้ามบอกนะ
นี่ บอกก็ไม่รู้เพราะว่าใส่แมส ดูรูปปากไม่ออกเลย
ห้ามบอกนะ อ่าของคุณยายค่ะ ได้อยู่
<laughs>
อ่า จากเวลาสามนาทีนะเราจะต้องหลอกล่อให้เพื่อนฝูงของเรานะคะหลุดพูดคำของตัวเองออกมาให้ได้นะครับอ่ะทุกคนถอยหลังนิดหนึ่งนะคะอ่ะ จับเวลานะงานจับเวลาเออเก็บไปแล้วเธอ
ต้องถามทีมงาน
อ่ะพี่ใส่ก่อนนะคะ
จ๋า
คำว่าอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยใจละ
นี่เหงื่อออกร้อนใช่ไหมเนี่ยรองเท้าเปียกหมดเลย
<laughs> เราไม่ต้องไปยุ่งกับรองเท้าเขาอ่า
อ๋อ
โอเค ภายใน
แล้วยายอ่ะ
คุณยายเหรอคะคุณยายก็ขอบพระคุณสยามสแควร์วันสำหรับสถานที่ขอบคุณเลสแต็กนะคะที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันขอบคุณพีพีและบิวกิ้นด้วยนะคะ
อ่า
ยายรักผมไหม
ก็รักนะ
อ้า
อะไรวะ ฉันบอกอีกแล้วเหรอ
โลกแล้ว
ฉันว่าเกมนี้นะไม่เกี่ยวกับเรื่องสติหรอกของฉันนะเกี่ยวกับเรื่องอายุจ้ะ
<laughs>
อ๋อเหรออ่ะเพราะฉะนั้นไว้จริงด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ สแต็ก
อะไรอะไร
เลสแตก
อ่า
ไม่ขอโทษนะพูดออกมาเลยสิข้างหน้าใบ้ขนาดนี้
อ๋อ
พูดออกมาเลยสิ
แล้วนี่ฉันไม่ได้อยู่บนเวทีนะฉันน่ะช่วยสุดฤทธิ์ดูอ่านนู่นอ่านนู่นส่วนอีตาคนนี้ก็คือบอกพูดเลยพี่บอกอ่านพี่บอกอ่าน
พี่ผมแบบพี่ผมแบบพี่ผมพี่ผมแบบทำไมอ่ะ
จะต้องมาขอบคุณฉันทำไมก่อนฉันจะไม่เป็นประโยชน์เพราะก็หมดเลย
ขอบคุณ
อ่
ตรงนี้
พี่บอมแปมไง
า
อ่าเพราะฉะนั้นพีพีนะคะเมื่อกี้ฉันได้ไปสองคะแนนเกมนี้แพ้นะคะได้ไปหนึ่งคะแน
เย
น้
คนแพ้โดนลงโทษ
คุณยาย คุณ
ต้องโดดลงไปบนราง บี ที เอส
คือต้องการให้ให้สิ้นใจไปเลยเหรอ
ยายต้องไปเกาะ บี ที เอส
ฮะ
ให้ไปถึงอีกสถานีหนึ่ง
แล้วก็กลับมาใหม่
ใช่
ใช่
ตรงนี้ดำเนินรายการเองได้ไหม
<laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณยายนำโป้งลบสองแต่ว่าพีพีนะคะตอบถูกทั้งสองข้อเลยสี่คะแน
เย
น
้
เกมเลอะที่สุดเกมนี้สิ่งที่จะได้รับเป็นรางวัลนะคะสำหรับน้องพีนั้นก็คือเสียงกรี๊ดค่ะมาค่ะ
ที่สุด กินให้คนนี้หน่อย
ไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้ ความคิดของเราเองคือได้หรือเปล่า I can live without you right here. ภาพยังชัดเจนและห่างไกล อีกไม่นานก็คงได้เจอ